สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมนะฮะว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับมีเรื่องราวมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับ ก็มีฟุตบอลให้ได้ดูกันเยอะมากอัดคลิปไปประมาณบ่าย 3 โมงก็น่าจะยังทันอยู่นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ออนลงใน YouTube เนี่ยในส่องไกลสตอรี่ประมาณ 4-5 โมงบอลไทยเตะ 6 โมงก็น่าจะยังพอทันอยู่แล้วก็มีฟุตบอล ในค่ำคืนนี้อีกมากมายหลายคู่ที่ จะมาอัปเดตกันนะครับก็อย่าลืมว่าท่านใดที่แวะเวียนเข้ามายังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งจัดนะครับท่านใดที่กดไลค์กดแชร์อยู่แล้วติดตามอยู่แล้วก็ฝากอีกสักหนึ่งคลิปครับผมจัดไปเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับเอาเริ่มที่บอลเยอรมันก่อนเลยจัดไปก่อนเลยเพราะว่าเป็นคู่ที่น่าดูนะครับคือบอลเยอรมันมันน่าดูเพราะว่า borussia dortmund เนี่ยเจอกับฟรายบวกอันดับติดกันนั่นคืออันดับ4กับอันดับ5แต้มห่างกันอยู่ ไม่ห่างเพราะแต้มเท่ากันเลยนะครับต่างกันแค่ประตูได้เสียต่างอยู่4ลูกแต้มเท่ากันนะครับ borussia dortmund 34แล้วก็ไอ้เจ้าฟรายบวกก็34เหมือนกันเอาตามอันดับตารางคะแนนในการไปพื้นที่ยุโรปเนี่ยเปิดกว้างมากๆเปิดกว้างไปจนถึงนู่นเลยโวล์ฟบวกอันดับ7เลยนะครับคือเรียงมาเนี่ยเป็นบาเยิร์นนะครับนำอูนิโอนอยู่แต้มหนึ่ง37 36แล้วก็เป็นอาร์เบไลป์ซิก35 borussia dortmund 34นะครับแล้วก็มีไฟบวก34ซึ่งวันนี้เนี่ยมันเตะกันหลายคู่พร้อมกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า จะให้เห็นภาพการเป็นจ่าฝูงการเป็นผู้นำเดี่ยวๆเนี่ยของคืนนี้นะเอาแค่คืนนี้ก็คือจะได้เห็นก็คือว่าอูนิโอนเบอร์ลินหากชนะไมซ์เนี่ยก็จะนำเป็นจ่าฝูงหรือว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์ไฟบวกเนี่ยจะนำเป็นจ่าฝูงเพราะว่า บาเยิร์นยังไม่เตะนะครับเกิดอูนิโอนเบอร์ลินไม่ชนะไมซ์และคู่นี้มี3แต้มเนี่ยก็คือการันตีว่าทีมที่ชนะเนี่ยจะขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับก็ คือจริงๆมันก็นับตัวไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้เหมือนกันแต่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยชนะไปก็แต้มยังไม่ถึงก็คือจะเป็นว่าแค่อันดับ5แรกเนี่ย5อันดับแรกเนี่ยคือแซงขึ้นจ่าฝูงได้เลยในวันนี้เลยครับอูนิโอนเจอไมซ์เนาะแล้วก็จะเป็นคู่นี้แหละที่ผมจะพูดถึงคือ borussia dortmund พบกับทางด้านของฟรายบวกนะครับปีนี้ฟรายบวกดีมากนะครับเป็นการดีที่แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือว่าภาพรวมคือดีอ่ะนักเตะทีมชาติก็หลากหลายมากนักเตะเอเชียอย่างริสึโดอันก็อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีกุนเทอร์นะครับมีเกกอริสที่อยู่กับทีมนะฮะ กลับกันนะครับ borussia dortmund เนี่ยตอนนี้คือแม้ว่าจะเสีย นักเตะแกนหลักไปทุกปีเลยแต่ก็เริ่มจะลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเซบาสเตียนฮัลแลกลับมาเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมนะครับหลังจากต่อสู้กับเรื่องราวของเขาเนี่ยกลับมาเล่นได้แล้วก็มีกำลังใจที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย เกมรุกก็เป็น3ประสาน ก็เป็นมาโครอยส์มีอาเดเยมี่แล้วก็มีสเตฟานฮันแลนะครับแล้วก็มีตัว support ก็คือเป็นยูเลนบรันต์มีจูดเบลลิงแฮมอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัว support ก็น่าจะเฟี้ยวแล้วก็มีตัวรับหนึ่งตัวคือไอเอ็มเรชานที่เป็นแผนกปัดกวาดเวอร์ชั่นลิเวอร์พูลก็ มีช่วงที่เลวร้ายเนาะแต่พอไปอยู่ดอร์ทมุนด์เหมือนเดิมเนี่ยก็ดูเหมือนจะดีขึ้นทุกปีทุกปีนะครับไม่รู้ปีนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอ่ะนี่คือความพร้อมทีมเบื้องต้นผมว่าเกมนี้น่าดูมากถ้าใครเนี่ยมีโอกาสได้ดูแล้วเตะ 3 ทุ่มครึ่งติดตามชมถ้าเกิดมีการถ่ายทอดสดคือทาง PPTV HD 36 คือ PPTV เขาถ่ายบอลไทยก่อนเนาะแล้วก็ถ่ายบอลบุนเดสลีกาต่อเลยคือแบบคนดูบอลแม่งคุ้มอะนะครับ ก็จะได้เห็นว่ามันขนาดไหนเพราะเกมเนี้ยอยู่ไฟบวกยังได้เลยเพราะว่าแฮนดิแคปมันน่าสนใจอ่ะมันเทเลี้ยวไปหาฝั่งไฟบวกนะแต่ผมก็ยังเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้ว borussia dortmund น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับน่าจะเอาตัวรอดได้น่าจะสามารถเฉือนแบบวิววิวเลยนะครับ 2-1 1-0 แล้วก็ 3-2 ผมว่าเฉือนลูกเดียวประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคผมว่าคู่นี้ประมาณนี้ขณะเดียวกันครับเป็นเกมในคู่อื่นๆบ้างวันนี้พรีเมียร์ลีกจริงๆน่าพูดหลายคู่นะครับแต่ขอพูดแค่คู่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับที่ผมเชียร์อยู่นะครับแล้วก็พบกับคริสตัลพาเลซซึ่งเพิ่งแข่งกันไปก่อนหน้านี้ประมาณกลางเดือนที่ผ่านมาพาเลซมา ตีเสมอได้ครับลูกฟรีคิกช่วงท้ายเกมเลยแล้วมันยิงดีด้วยนะยิงชนคานเด้งเข้าคือทั้งเกมก็เด่นแหละแต่คือมาเด่นลูกฟรีคิกแม่งโป้งป้างเข้าเลยก็คือจบที่ 1-1 นำอยู่ดีๆนะครับเกมนั้นเป็นเกมที่แบรดฟอร์ดยิงไม่ได้ด้วยก็เลยเสียดายไปดุซายิงมา 8-9 เกมติดแม่งพอถึงเกม 10 แม่งไม่ยอมยิงนะครับ ก็ความพร้อมเบื้องต้นเนาะของแมนยูกับพาเลสผมไม่แน่ใจว่าพาเลสเป็นยังไงบ้างนะครับแต่คือแมนยูเนี่ยต้องบอกว่าการได้มาเซลซาบิเซอร์มาเนี่ย มันพอดีเลยนะครับกับตอนที่คริสเตียนเอริกเซนเจ็บคือคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยเขาไปเจ็บนะครับแล้วก็โดนไอ้เจ้าแคโรเสียบอ่ะมันก็เลยเจ็บตัวยาวไปก็ดูแล้วงานนี้กองกลางเนี่ยอาจจะ ปรับนะคือหมายถึงว่า เอา ตัวหลักคือคาเซมิโร่เนาะคาเซมิโร่หลักแต่ซาบิเซอร์เนี่ยน่าจะสำรอง ตามสไตล์เทนฮากที่ยังไม่ประเดิมสนามเกมแรกอันโตนี่มายังลงสนามแป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่ลงเต็มเกมหรือว่าตัวใหม่ๆมาก็ยังไม่ได้เต็มเกมแต่ผมว่าซาบิเซอร์เองก็คงเป็นลักษณะแบบนั้นนะคือมาถึงก็เอามา test ก่อนเว้นแต่ว่าครึ่งแรกเล่นในบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดโดนนำ 3-0 เอาเดี๋ยวเนี่ยค่อยเปลี่ยนซาบิเซอร์ไปคือมัน ผมว่ายังอ่ะคงเป็นไม่เฟรดก็แม็กทอมอ่ะที่ยืนก่อนถ้าเกิดใครฟิตก็ได้ลงคู่คาเซมิโร่อ่ะนะครับส่วนอื่นๆไม่น่าเปลี่ยนอะไรครับก็งานนี้ผมเชื่อว่า ตั้งเตะแมนยูกำลังอยู่ในช่วงที่สดอะโอเคเกมที่ผ่านมาแม่งแพ้เนาะแต่ก็ ก็ยังสดอยู่ ผมก็ยังเชื่อว่า แมนยูจะทำได้ดีนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะเอาชนะคริสตัลพาเลซได้แบบไม่ยากเย็นด้วยนะครับพาเลซเนี่ย ในแง่ของตัวผู้เล่นนะครับ ไมเคิลโอลิเซ่นะครับออสซอนเอดูอาร์จอร์แดนอาร์จิว เหมือนว่าเกมนี้จะไม่มี วิลฟริดซาฮาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นข่าวร้ายมาก แล้วก็เกมรับเนี่ยมิเชลเกฮีเหมือนเดิม แล้วก็มีนาธาเนียลคลายนะครับที่ลงสนาม อันนั้นคือฝั่ง พาเลซซึ่งผมว่าก็น่าจะไม่ไหวอ่ะขออนุญาตเชียร์แมนยูอ่ะ มันได้อ่ะมันเกมที่แล้วมันอึดอัดจริงแหละเจอวิเอร่าแม่งเล่นเกมแล้วสวนกลับดีแต่ผมว่าเกมนี้มันจะไม่ออกม้วนเดิมนะครับลุ้นว่าถ้าอันโตนี่มา อาจจะไม่ work อาจจะจำเป็นต้องลองซานโชไหมลงสนามไปแล้วไงไปจะเป็นซานโชขวา ซ้ายเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นแรดฟอร์ดก็ได้อะแล้วก็กลางเป็นบูโน่หน้าเป็นมาเซียลก็ได้อะลองดูว่าไม่เสียหายนะครับว่าไปนะครับแล้วก็สำรองไวคอสก็ได้เหมือนกันเนาะอ่ะโอเคบอลนอกพอแล้วประมาณนี้พอนะครับจริงๆมันมี อะไรที่น่าพูดถึงเยอะแต่ผมขอพูดแค่2คู่แค่หลักๆ2คู่นี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ไปเน้นบอลไทยดีกว่านะครับบอลไทยเนี่ยต้องบอกว่าน่าดูเยอะมากวันนี้นะครับก็จะมีเชียงรายนะครับเล่นในบ้านถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเชียงรายเนี่ยจะเล่นในบ้านนะครับพบกับทีมอย่าง ประจวบเจอประจวบนะครับแล้ว ก็มี BG ปทุมเจอบุรีรัมย์นี่บิ๊กแมตช์เลยนะครับแล้วก็มีสุโขทัยเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็ผมเชื่อว่าวันนี้3ทีมที่ผมเชียร์เชียงรายมากๆเลยผมว่าเชียงรายในบ้านไม่น่ายากอะไรนะครับแล้วก็ประจวบเองโอเคดูรูปเกมดูดีขึ้นในยุคของ ดุสิตเฉลิมแสงนะแต่ผมว่าเชียงรายมีความเฮี้ยบมากกว่าแล้วครับแล้วก็ BG กับบุรีรัมย์ผมเชียร์บุรีรัมย์ครับคิดว่าน่าจะสามารถชนะขาดร้อยหรือซ้ำเกมแบบขาดแบบสมบูรณ์แบบนะครับว่าขาดแบบขาดวิ่นเลย 2-0 ประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ปิดท้ายสุโขทัยครับสุโขทัยจะมีดีในบ้านนะครับแต่ก็น่าจะต้านเมืองทองไม่ไหวคิดว่าแพ้แบบเฉือนๆ 1-2 หรือว่า 0-1 อะไรแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้พอแล้วครับก็ทิ้งท้ายอีกนิดนึงแถมให้หน่อยอ่ะคู่เที่ยงคืนครึ่ง นิวคาสเซิลกับเวสต์แฮมแถมให้ผมว่าผมเชียร์นิวคาสเซิล ขาดใจวันนี้ท่านต่อศักดิ์ต้องมาแน่นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับส่องไกลสตอรี่เหมือนเดิมท่านใดที่แวะเวียนมาก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับเราด้วยก็มีปุ่มด้านล่างก็รอได้เลยครับแล้วพรุ่งนี้มี Big Match สเปอร์กับซิตี้มาฝากกันก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ